กุหลาบดอกนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกสาวให้มานะคะ บอกว่ารักหม่ามี เอาล่ะ วันนี้เราจะมาดูพระคัมภีร์ในเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักเนี่ยก็เป็นการกระทำด้วยนะคะ เป็นการพูดด้วย เป็นการให้ เป็นการแสดงออกด้วย เหมือนที่ลูกสาวให้ดอกกุหลาบสีแดงสวยงามให้กับมามีบอกว่ารักมามีนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาอ่านพระคัมภีร์กันนะ ถ้าเราพูดเรื่องความรักเราก็จะอ่านที่ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงแปดนั่นเอง วันนี้เราจะอ่านหนึ่งโครินธ์สิบสามข้อสี่ถึงแปดและข้อสิบสามด้วย เราจะอ่านไปช้าๆนะคะ แล้วก็คิดใคร่ครวญตามนั้น นี่คือความรักที่พ่อสอนลูก พระบิดาทรงบอกกับเราว่าความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราเป็นเช่นนี้แหละ และพระองค์เองปรารถนาให้เรานั้นรักตัวเองแบบที่เป็นที่แบบที่พระองค์ทรงรักเราด้วย และเราเมื่อเรารักตัวเองเป็นนะคะ เราก็จะสามารถรักคนอื่นได้ด้วย เพราะเราไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มี อาเมนนะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ หนึ่งโครินธ์สิบสามข้อสี่ถึงแปด ความรักนั้นก็อดทนนาน อ้าว โดน โดน โดนใจเลยใช่ไหมคะ และมีใจปราณี ความรักนั้นไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งพยอง ข้อห้า ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉุนเฉียว นี่ไม่ช่างจดจำความผิด อ้าว ยกโทษให้อภัยลืมลืมมันไป ข้อที่หก ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม ไม่ใช่แบบเออนะทำผิดก็ยอมยอมไม่ใช่นะ เราไม่ชื่นชมยินดีไม่เห็นด้วยกับการผิดนะคะ แต่ความชื่น แต่ชื่นชมยินดีในความจริง ข้อที่เจ็ด ความรักทนได้ทุกอย่าง อีกครั้งขอย้ำ ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอ อาเมนก็คือเชื่อในส่วนที่ดีนั่นเองนะ ข้อที่แปด ความรักไม่มีวันเสื่อมสูญ แม้การเผยพระวจนะก็จะเสื่อมสลายไป แม้การพูดภาษาแปลกๆก็จะเลิกพูดกันไป แม้วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสลายไป เอาล่ะ ข้อสิบสามนะคะ ข้อสิบสาม ขอย้ำ และบัดนี้ ทั้งสามสิ่งนี้ยังดำรงอยู่ สามสิ่งนี้สำคัญมากๆจริง พระบิดาย้ำและสอนกับเราว่า คือความเชื่อ ความหวังและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดในสามสิ่งนี้ อาเมน ความรักนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ก็นี่คือพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องความรัก เราก็จะมาอ่านพระคัมภีร์แบบนี้ไปด้วยกันบ่อยๆเนาะ สนุกไหมคะ ดีเนาะ มีเพื่อนอ่านพระคัมภีร์ ใส่ฝนเพื่อนอ่านพระคัมภีร์นะคะ สำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย